สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆยามเย็นนะครับนะวันนี้นะครับเรามาต่อจากซีรีส์ตอนเช้าฮะมาพบกันกับเหรียญดวงดีฮะวันนี้มีมาอัปเดตให้พี่ๆนะครับนะฮะอีก ยี่สิบ รายการนะครับบอกเลยว่าทีเด็ดนะฮะสวยๆทั้งนั้นเลยพี่ชายนะครับวันนี้คัดมาให้นะครับหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับพี่ๆนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรบอกผมได้เลยนะครับรับประกันนะฮะการันตีพระแท้ทุกรายการแน่นอนพี่ นะฮะเดี๋ยวเรามาชมรายการที่หนึ่งกันเลยนะครับพี่ๆนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับรายการนี้นะครับเป็นเหรียญดวงดีหลวงปู่เถิงนะครับนาต่อโค้ดหัวเสือเนื้อทองแดงมันปูรายการนี้เลี่ยมกรอบเนี่ยนะฮะแล้วก็เลเซอร์ชุดอัฐิอัฐบริขารนะครับรายการนี้นะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขยี่สิบแปดฮะรายการนี้สี่ร้อยบาทพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานเลี่ยมกันน้ำให้เรียบร้อยเลยพี่ชายรายการนี้สี่ร้อยบาทครับรายการที่หนึ่งนะครับ ต่อมารายการที่สองครับรายการที่สองเนื้อชุบแบล็คโรเดียมสองกษัตริย์นะครับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบหกรายการนี้จัดสร้างเพียงแค่สี่สิบเก้าเหรียญเท่านั้นพี่รายการนี้จัดสร้างน้อยพี่นะจัดสร้างเพียงแค่สี่สิบเก้าเหรียญเท่านั้นพี่นะรายการที่สองนะครับนี่ฮะเหรียญดวงดีวิชายรายการนี้ขอเพียงแค่สองร้อยแปดสิบบาทฮะสำหรับรายการนี้แบล็คโรเดียมสองกษัตริย์ฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการนี้เนื้ออัปปาก้านะครับนะหน้ากากชุบน้ำทองนะครับต่อโค้ดดวงดีหลังแบบอุดมวลสารพี่นี่ฮะต่อโค้ดดวงดีพี่นะฝั่งนี้สี่ฝั่งขวาสี่นะฮะสามนะฮะ นี่ฮะอุดมวลสารเลขโค้ดเบอร์สามสิบห้ารายการนี้นะครับหน้ากากชุบน้ำทองครับรายการนี้ขอแบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทนะฮะสำหรับรายการอัปปาก้านะครับรายการที่สาม สองร้อยห้าสิบบาทฮะ ต่อมารายการที่สี่ครับรายการนี้เนื้อทองแดงต่อโค้ดเก้ารอบครับนะเลขโค้ดเบอร์สิบหกนะฮะด้านหลังนะครับนะเลเซอร์คำสอนหลวงปู่นะฮะนี่ฮะเลเซอร์คำสอนหลวงปู่ให้จะสวยเลยพี่ชายนะฮะแช่น้ำมันว่านเสือฮะเสาห้านะครับรายการนี้จะสร้างน้อยพี่ชายนะสี่สิบเก้าเหรียญเท่านั้นนะครับนะแบ่งปันพี่ที่สี่ร้อยบาทครับขอแบ่งปันพี่ที่สี่ร้อยบาทนะครับนี่ฮะสวยๆเลยนะครับรายการนี้รายการที่สี่นะครับต่อมารายการที่ห้าครับรายการที่ห้ารายการยอดนิยมอีกหนึ่งรายการฮะรายการนี้เป็นเนื้อขาปินโตนะครับนะลงยาคุยพื้นนะฮะหน้ากากชุบน้ำทองนะครับหลังแบบอุดมวลสารปิดทองครับพี่นี่เลขโค้ดเบอร์ยี่สิบสามด้วยรายการนี้นะฮะเนื้อขาปินโตนะครับรายการนี้แบ่งปันพี่ที่สองร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่ห้านะครับ ต่อมารายการที่หกนะฮะจะพลาดไปไม่ได้เลยกับรายการนี้เนื้อทองทิพย์ผิวลุ้งหลังเรียบต่อโค้ดณมะพะทะตีจิวานเกษาลุงกู่เถิงนะครับเรียบกรอบพร้อมใช้งานกันน้ำให้เรียบร้อยเลขโค้ดเบอร์เลขสี่สิบเจ็ดครับรายการนี้แบ่งปันพี่ๆที่สี่ร้อยบาทเหมือนเดิมครับแบ่งปันพี่ๆที่สี่ร้อยบาทเหมือนเดิมนะครับรายการที่หกนะครับ ต่อมารายการที่เจ็ดครับรายการนี้นะครับรายการที่เจ็ดจัดให้สวยพี่ชายเนื้อทองแดงมันปูต่อโค้ดรวมพุทธคุณฮะนี่ฮะด้านหลังคำสอนหลวงปู่พี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบสี่ฮะรายการนี้รายการที่หกพี่ชายนี่ฮะ นี่ฮะนี่ต่อโค้ดรวมพุทธคุณเลยนะครับต่อก้อนเงินก้อนทองซาลาหัวช้างไก่เสือเจดีพี่นะโอ้โหนะสวยๆเลยรายการนี้สี่ร้อยบาทเหมือนเดิมครับรายการที่เจ็ดนะครับ มาลุยกันต่อนะครับรายการที่แปดนะครับพี่ชายรายการที่แปดนะครับมาเป็นเนื้อมหานะฮะชนวนโบราณนะครับคุยเพลินลงยาแดงหน้ากากชุบน้ำทองลงยาจีวรครับ เลขค้นเบอร์หมายเลขหกกระดกซับพี่นี่นะรายการนี้สวยๆนะเอาไปพี่สองร้อยห้าสิบบาทพอรายการนี้นะครับรายการที่แปดนะครับ ต่อมาฮะมานำเป็นรายการที่เก้านะครับรายการที่เก้ามาเป็นเนื้อสองกษัตริย์นะฮะนี่ฮะโอ้โห งามๆเลยพี่จ๋ารายการนี้เนื้อสองกษัตริย์เลขค้นเบอร์หมายเลขสี่ศูนย์เนี่ย นี่ฮะองค์เงินจีวรทองพี่โอ้โหงามๆครับรายการที่เก้า แบ่งไปพี่ที่สองร้อยแปดสิบบาทนะครับแบ่งไปให้พี่ที่สองร้อยแปดสิบบาทนะครับต่อมาฮะรายการสามกษัตริย์ลายเสือนี่ฮะ สามกษัตริย์ลายเสือ เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบสามครับรายการนี้แบ่งปันเหมือนเดิมพี่นะครับรายการนี้ขอสามร้อยฮะ รายการนี้รายการที่สิบขอสามร้อยบาทถ้าพี่อายกคู่น้องจัดให้ห้าร้อยน้องจัดให้ห้าร้อยพี่ชายนะรายการที่เก้ากับรายการที่สิบนะครับจัดให้เลยพี่สวยๆเลยแต่ถ้าแยกองค์เราลายเสือไปสามร้อยบาทพอพี่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับ รายการถัดไปเป็นรายการที่สิบเอ็ด รายการที่สิบเอ็ดเปิดออกมาพี่รายการนี้เนื้ออัปปะก้านะเลขค้นเบอร์หมายเลขสามสิบเจ็ดครับนี่ฮะลงยาแดงนี่หน้ากากอะไรพี่หน้ากากนวะหรือเปล่าพี่นะสวยๆเลย โอ้โหนะฮะ นี่ฮะรายการนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมารายการที่สิบสองครับนี่ฮะรายการที่สิบสองนะครับเนื้อชุบทองโบราณคุยพื้นลงยาธงชาติเลขค้นเบอร์หมายเลขยี่สิบหกครับนี่ฮะเอาไปพิจารณานะฮะสองร้อยห้าสิบบาทพอรายการนี้กันลายทองฮะรายการที่สิบสองครับ มาดูกันต่อพิชายรายการถัดไปครับนะรายการที่สิบสามนะฮะ รายการที่สิบสามรายการนี้ฮะโอ้โห นะเลขค้นเบอร์หมายเลขสองสองฮะเลขค้นเบอร์หมายเลขสองสองพี่รายการนี้เป็นเนื้อหล่อโบราณฮะเนื้อหล่อโบราณพี่เลี่ยมกรอบกันน้ำชัดเจนพี่นะแช่น้ำมันว่านเสือ รายการที่สิบสามจัดให้พี่ชายนะครับรายการนี้สามร้อยบาท รายการนี้สามร้อยบาทเช่นเดียวกันครับพี่รายการที่สิบสาม ต่อมารายการที่สิบสี่ครับมาเป็นเนื้อตัดชิดชุบทองโบราณนะครับไม่ใช่งานหน้ากากนะพี่นะทุกองค์นี้ตัดชิดหมดนะพี่นะพี่ดูความหนาเขานะนี่ความหนานะนะเป็นตัดชิดนะครับเป็นเหรียญนะพี่นะฮะแต่เป็นทรงพระนะครับ นี่ฮะ รายการที่สิบสี่ครับนะสามร้อยบาทเช่นกันรายการนี้เป็นเนื้อชุบทองลงยาจีวรครับสามร้อยบาท ต่อมาเป็นสองกษัตริย์นะครับนะลองเลือกดูพี่ชายให้สามกษัตริย์นะครับว่าชอบแบบไหนถูกใจแบบไหนรายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทพี่เลข code number สิบสองนะเอาไปเอาไปสามร้อยเท่ากันพี่นะเอาไปสามร้อยเท่ากันพี่นะรายการที่สิบห้านะครับเนื้อสามกษัตริย์เหมือนกันพี่นะจัดไปครับ ต่อมาเป็นแบ็คโรเดียมสามกษัตริย์นะครับนะดำทองนาคนะครับดำทองนาครายการนี้เช่นน้ำมันว่านเสือฮะ ในรายการนี้จัดจ้างยี่สิบเก้าเหรียญโอ้ยเลข code number แม่ทัพด้วย เลขหนึ่งด้วยนะรายการนี้เลขหนึ่งด้วยครับ อ่านี่เลขหนึ่งด้วยนะเลขหนึ่งเอาไปพี่แม่ทัพเลยเอาไปสามร้อยห้าสิบบาทนะ ขอสามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะเลขแม่ทัพเลยนะฮะจัดไปพี่ชายนะรายการที่สิบหกแต่ถ้าพี่ยกคู่องค์ไหนเอาไปเลยนะยกคู่คู่ละห้าร้อยไปนะครับจัดให้พิเศษเลยนะยกคู่ห้าร้อยไปพี่นะฮะถูกใจองค์ไหนปิดเลยนะพี่นะ ต่อมารายการที่สิบเจ็ดครับ รายการที่เจ็ดเป็นเนื้อสามกษัตริย์พี่ลงยาแดงด้วยนะสามกษัตริย์ลงยาแดงเลข code number หมายเลขฮะสิบสองหรือเปล่าพี่นะครับเลข code number หมายเลขอะไรพี่ดูให้แป๊บนะฮะ รายการนี้เลข code number หมายเลขสิบเอ็ดครับเลขเบิ้ลนะเอาไปสามร้อยเช่นกันพี่ใครชอบงาน pure ก็เอางาน pure ไปใครชอบลงยาก็จัดไปพี่รายการนี้สามร้อยบาทเหมือนกันพี่เนื้อสามกษัตริย์ลงยาฮะโอ้โหท่วมครับ ต่อมารายการที่สิบสามครับโอ้โหรายการที่สิบสามเนื้อทองทิพย์นี่ฮะนี่ฮะเนื้อทองเหลืองซาตินนี่ครับปิดทองยันด้านหลังครับเลข code number หมายเลขเจ็ดฮะรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทไปพี่สองร้อยห้าสิบบาทไปพี่รายการที่สิบแปดนะครับต่อมารายการที่สิบเก้าครับเนื้อสองกษัตริย์ลงยาแดงเหมือนกันพี่เอาไปสองร้อยแปดสิบบาท เอาไปสองร้อยแปดสิบบาทนะครับใครชอบงานเพียงชอบลงยาปิดมาได้นะครับเลือกได้เลยนะครับรายการนี้รายการที่สิบเก้าครับสองร้อยแปดสิบบาทครับ ต่อมาฮะรายการที่ยี่สิบครับรายการสุดท้ายรายการยี่สิบรายการสุดท้ายรายการนี้เป็นเนื้อกะไหลเงินลงยาแดงเลข code number หมายเลขสามสิบหกจัดให้พี่ชายสองร้อยห้าสิบถูกใจปิดมาได้สวยๆแบบนี้นะครับนะเอาไปพี่ชายสองร้อยห้าสิบบาทผมปิดให้ครับรายการที่ยี่สิบครับนะโอ้โหสำหรับวันนี้ครับก็มีแบ่งปันพี่ๆนะครับยี่สิบรายการนะครับเดี๋ยวลองเลือกชมดูพี่สำหรับ อี พี นี้หากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดมาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับสำหรับนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ